วรรค์ขอบคุณจ้าเศรษฐีคอนสวรรค์ อนุโมทนา
อันนี้ขายอะไรเนี่ยโอ้ย
วันนี้ญาติโยมเดินทางมา
ไม่ได้ยินยังดอก
แม่พ่อมาจากบ้านไหนจ้าแม่
คนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสอง
อ๋อเศรษฐีหนองบัวแดงบ้านอะไร
โอ้โห วันนี้องค์หญิงทำขนมให้กิน
ทุ่งสว่างเชิญจ้าแม่ไปหน้าโบสถ์เลยพ่อเชิญเลยนะไปหน้าโบสถ์เลยนะคุณโยมอ้าววันนี้ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาโยมพ่อโยมแม่โยมพี่โยมน้องไม่ว่าจะเป็นบ้านเหนือบ้านใต้บ้านไทยบ้านลาวบ้านข้าวเจ้าข้าวเหนียวให้ญาติโยมเดินทางไปทางนู้นนะจ๊ะเข้าหน้าโบสถ์เด้อล่ะเชิญจ้าล่ะจ้าอ้าวไปเลยล่ะวันนี้ขอ
กินได้ป่ะเอา
ไม่ได้ยินอะไรเลย
ขอบคุณญาติโยมทุกคนทุกท่าน
ไม่ได้ยินอะไรเลย
อาตมายินดีต้อนรับในสายทานศรัทธาของพ่อของแม่ผู้ข้าก็เคยบังคับศรัทธาญาติโยมอ้าวจ้า
เอาไว้ในเด้อ
อ่าโยมพี่บัญชาจะบาตรน้ำมนต์มาด้วยเชิญจ้าพี่อยู่บ้านไหนพี่เสือเหลือง
เดียวไปเลยเฮ้ย
มาจากบ้านไหน
สีเศร้าแล้วเฮ้ยหนึ่งสองสาม
บ้านเหลืองอ้าวพี่แลกตังค์ก่อนนะมีแบงค์ร้อยแลกมีแบงค์พันแลกอย่าไปทำเยอะนะทำให้พอดีจะได้ไม่จนคุณโยมไม่ใช่มีร้อยทำร้อยมีพันทำพันทุกไปหนาเนี่ย พอนั่นทำให้พอดีเด้อเพิ่นจะทำเท่าไหร่ก็บ่ต้องบังคับ
บ่ได้ถ่ายคลิปดอกบ่เนี่ย บ่ได้ถ่ายดอกบ่เนี่ย
อ่าเข้าทางนู้นเลยนะพี่หน้าโบสถ์เลยก็ได้จ้ะพี่ขอบคุณจ้ะพี่
เดี๋ยวนี้
อ่ามาจากบ้านไหนเนี่ยพี่
โอ้ย
แม่สอดโอ้โหจังหวัดตาก หกโมงเช้าเพิ่งมาถึงจ้าอ้าวเศรษฐี บาทน้ำมนต์จากอยู่ไหนลูกโอมาแล้วมา โยมพี่อะไรนะเนี่ย พี่วิทูล อ้าว เออเครื่องเสียงก็เพิ่มเสียงให้อาจารย์นิดหนึ่ง
เพิ่มเสียงอีกมาสั่นว่า
อ้าวพระอาจารย์กุดเวียน
เพิ่มเสียงอีกมาสั่นว่า
กุดเวียนนอนบ้านไผ่มาทำบุญเลยครับ
โอ้ย
หรือมาดูหมอลำมาดูหมอลำก็ดู
โอ้ย โอ้ย
ครับผมอนุโมทนา
ประสาทครับแต่ไม่ได้ยินอย่างดอกพี่น้องเอ้ย
อ้าวเดี๋ยวใครให้พรมน้ำมนต์ก็ญาติโยมไปติดทองมาแล้วจะให้อาจารย์พรมน้ำมนต์ก็มาพรมได้อ่าพระอาจารย์ทำบุญได้เลยครับติดพระป่าลอยฟ้าก่อนนะก็ได้พระอาจารย์
ดูแค่คลิปเอานะครับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยตอนนี้ เออ
พูดหลังพระป่าลอยฟ้า อ้าว ญาติโยมทำบุญตามศรัทธามีแบงค์ร้อยก็แลกมีแบงค์พันก็แลกเด้อวันนี้ดีแล้วคุณโยมได้มาเห็นหน้าโยมพ่อโยมแม่โยมพี่โยมน้องคนไหนจะติดดอกไม้การกุศลก็ช่วยพนักงานผู้ขาเด้อคุณโยมเด้อ จะว่าพนักงานผู้ขาเพราะนั่นก็ถือว่าเมื่อนี้หากมีถ้าบ่มีงานเขาก็บ่ได้ติดเนาะคุณโยมเนาะบ่ได้ติดซุมือซุเวนดอกขอบคุณนะพี่มาจากบ้านไหนนะพี่พี่อยู่บ้านไหน อ๋อเศรษฐีกุดเชียงเฮาขอบคุณนะคนไหนติดทองมาแล้วอยากจะให้เจิมหน้าผากรับวัตถุมงคลกับหลวงพ่อได้แล้วมาพรมน้ำมนต์กับอาตมาก่อนจะกลับวัดนะจะกลับบ้านนะจ๊ะเชิญจะพี่ทางหน้าเลยนะพี่เด้อจ้ามาเลยจ้ะ
บาย คลิปนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ฟังแค่วิดีโอเอาก็พอแล้ว
หรือจะไปทางนี้เอ้าเข้ามาเข้าไปรถมาใกล้ๆทางไหนก็ไปรถเนาะพอขืนใจ
เมื่อกี้บอกให้เขาเพิ่มเสียงให้
เอาเลย อ่าคนไหนอยากได้แผ่นทองยันโภคทรัพย์โฉนดที่ดินตารางวาละบาทเดียวญาติโยมก่อนจะเข้าโบสถ์ในเขตพระราชฐานที่ในหลวงพระราชทานมาให้ปุ๊อะไรครับ
อุ้ยกะทิตาอร่อยดีโอ้ยมันอย่างนี้คนสวยมาก
วันที่แปด แปดมีนา จองอะไรนะจองมีดมีดตัดหวาย จองได้มีอยู่เจ็ดนิ้วสองพันห้า ทางนู้นเลยแจ้งได้เลย ไปไปจองได้นะทางนู้นนะครับเออจองมีดได้อันนี้มาจากกุดเวียงคุณยอมเออเป็นกุดเวียงบอกเลย เออแมน อันนี้มาเป็นกุดเวียงเก่งจิตเนี่ยกุดเวียนนอนบ้านไทย อ้าว เข้าทางหน้าโบสถ์ก็ได้ขอบคุณจ้าคุณยอม อ้าวเชิญเลยวันนี้โอ้ยฮ้อนแล้วพวกขาฝนตกมาจากน้อยนะแม่เว้ย โอ้ที่พอให้ตกดิ เจ้ผู้ขาฮ้อนเนาะ อยากให้ฝนตกได้ดูเนี่ย ฮ้อนพักฮ้อนเนี่ย อันนี้มาจากบ้านไหนครับพี่เสื้อดำมาจากบ้านไหนพี่
ไม่ได้นอนตั้งแต่เช้า หลวงพ่อแก tag team พูดพูดไม่มีช่องไฟเลย
เออ น้องปกป้องอยู่ภาคสีดิ
จริง
ทั้งเช้าเลยเหรอครับ
บึงปลาไหลภาคสีทางนู้นเนาะ
พ่อไม่ได้นอนเลยลูก
เอา เศรษฐีบึงปลาไหลเชิญจ้าเอาเลยทำบุญได้มีแบงค์ร้อยก็แลกก่อนนะ แลกก่อนมีแบงค์ร้อยแลกก่อนไม่เป็นไรเราคุณยอมทำยี่สิบบาททำห้าบาทก็ไม่เป็นหยังมีแบงค์ร้อยเก็บไปแปดสิบห้าบาทผู้ขาก็ไม่ว่าได้ด้วยนะ อ่าเพราะนั่นก็ถือว่าทำบุญสิบห้าบาทก็ยังดีอยู่ดอกไม้เหมือนอีกแล้วจ้ะ ดอกไม้ มีแล้วที่เนี่ยพี่ชัยเอ้ยดอกไม้เหมือนเด้อพี่ชัยเด้อ อ่าพี่คาวีพี่บัญชัยดอกไม้เหมือนแล้วหามาไหม เอาดอกมะขามนี่เป็นอย่างไรดอกสะเดาก็ดีด้วยนะ ดอกไม้เหมือนแล้วทางในทางนอก ยอมไปทางนู้นเลยก็ได้นะจ๊ะไปทางนู้นเลย
เมื่อเช้าเรื่องผักอีตู่นี่ดอกสะเดาแล้ว
ยอมดอกไม้เนี่ยคนไหนที่จะมามัดดอกไม้มีไหมดอกไม้สดอะ
ทำยังไงอะครับ อันนี้เขาทำยังไงอะครับ
ที่หลังเอาดอกบัวนะมาทำดอกบัวมาทำเป็นดอกกุหลาบมัดไว้คุณยอม ถ้ามีดอกบัวจะดีมัดเป็นดอกกุหลาบเลยขอบคุณนะแม่มาพวกข้าจะพรมน้ำมนต์ให้
พี่ ผมไม่ไม่ไม่ได้ยินเลย <laughs> เสียงกบหมดเลย
แม่มาจากบ้านไหนไม่ต้องนั่ง บึงปลาไหลเป่าหัวผู้หญิงให้เกิดปัญญาเป่าหัวยักษ์สาให้กระเจิงหนีเป่าหัวผู้ผีก็จะกระจายเป่าโรคร้ายกลับกลายเป็นดีปริสังขโยนิโสติวลังโรคหายคนยังปริเสวามิตร
ดูคอมเมนต์
อ้าวดีอ่าโยมแม่มาจากบึงปลาไหลขออนุโมทนาขอบคุณตอนนี้ใครมีแบงค์ร้อยกรุณาแลกซะก่อนนะทำบุญให้พอดีลูกหลานมาด้วยจะได้ซื้อขนมลูกชิ้นให้ลูกหลานกิน
โอ้ย ปวดหูแห้ง บ่ได้เลย
ว่าได้คลิปเลย
มาเบิ่งหมอลำแล้วทำบุญมาแล้วให้กล้ากล้ากล้าอยู่แล้วลูกหลานอ่ะ
พี่วัดว่าไงพี่วัด พี่วัดพูดตรงนี้พี่วัด
อ้าวแลกตังค์ซะก่อนก็ได้
อ้าวไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงเลยตอนนี้นะครับ
ไม่เป็นไรเราจะไม่ว่ากันบุญจะถูกจะแพงนั้นอยู่ที่แรงศรัทธาบุญจะไปจะมานั้นอยู่ที่ค่าของคนคุณยอม
บ่ได้เป็นโรคประสาทนี่อยู่จั่งซี้บ่ได้เลย
แสบหู
เชิญนะขอบคุณนะจ๊ะใครมีแบงค์ร้อยแบงค์พันไม่เป็นไรไม่ใช่มีร้อยทำร้อยมีน้อยทำไปขอบคุณจ้ะมาจากบ้านไหนจ๊ะ เศรษฐีโรงพยาบาลขอบคุณจ้าอนุโมทนารับรวยขนาดนั้น
<laughs>
วันนี้เข้าทางโน้นจะเข้าทางหน้าโบสถ์เลยจ้ะพี่ วันนี้ญาติโยมเดินทางมาเจอนะจ๊ะ
พี่เปา พี่เปาดูสิ ยังไง
อะไร
<laughs> ของชาย
เอามากินนะยังนำส่ง
ไม่ได้
นะ
ให้คนมีแฟนกิน
เออได้ได้
ดอกไม้หมดแล้วก็ว่ากันไป วันนี้พระอาจารย์เดินทางมาจากวัดศรีนรงค์ด้วยนะครับ ครับผมครับ
มีอะไรพูดมา
อ๋อตอนนี้แต่งหน้าเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เพิ่งหนึ่งทุ่มนี่นะ
เขาชวนไปเดินไปเดทแล้วทีนี้ก็ ก็เลยเข้ามาก่อน
ไม่เดทอะไรอ่ะ
เดทอุดม
อาจารย์กำลังบอกโยมว่าขอใช้เรียกอีกมาจากเมืองนอกมาหรอก อ่า ไอ้ที่มาที่มา ขอฝาก ขอจากอินเดียครับครับโอ้ย
<laughs> คือตาคือตาลอยๆสั่นไปเลย จะเป็นตาลอยๆจังสั่นจังไหน
อาตมาจะได้
รวม
มันบอกว่าตื่นเลยแม่ลงไทยมาเลยนะ
พักหน่อย เบาหวานขึ้นแล้ว
ฮะ
ลงพอแล้วบอกว่า
เดี๋ยวนี้
เออ
ตื่นแล้ว
มีแต่คนว่ามีแต่คนว่าพูดตั้งแต่ตอนเช้านู่นน่ะ
เชิญจ้ะพี่ขอบคุณนะจ๊ะ เชิญเลยวันนี้พี่มาจากใกล้จากไกลยินดีต้อนรับ
เสียงเก่าๆยังมาเสียงเราบ่แหบได้ไหม
อ่าเข้าหน้าก็ได้พี่เข้าหน้าเลยจ้ะหนาโบสถ์แล้วนู่นนะพี่เด้อ
มานะเอามานาไปเสิร์ฟ
จ้าขอบคุณไปหนาโบสถ์แล้ว ลูกพระป่าเออลูกพระป่าไปหนาโบสถ์เด้อจ้าไปหนาโบสถ์เด้อ
ทำอะไร
เอาละตอนนี้ญาติโยมทั้งหลายวันนี้อสมทจะมาอาสารักษาดินแดน
คลิปนี้ฝากไว้สักนิดนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
วันนี้เดิน